อุ้ย
금 방 탁 주고까지 다 썼어?
โอ้ my god ขนลุกอะไม่รู้รู้สึกขนลุกอะ
สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับช่องตูนเม่ Channel
สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ช่อง toon mett Channel วันนี้พบกับตัวและบาร์นะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาทำการ reaction เว็บดราม่า
Reaction อี พี เจ็ด
ซึ่ง อี พี ที่แล้วก็มีความพีคอยู่หลายตลบเนอะทั้งแบบว่าพ่อของฮารุโตะคือลุงยามนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีปริศนาที่ว่าทำไมเพื่อนในห้องถึงเห็นฮารุโตะทำไมคนบางคนถึงเห็นฮารุโตะนะครับทุกคนเราก็ต่อไปก็จะมาเริ่มทำการ
ใช่ อืม
reaction เลยนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับทุกคนตอนนี้ก็เพิ่งผ่านคริสต์มาสมานะครับทุกคนก็ทุกคนก็มีความสุขนะครับจะปีใหม่แล้วนะครับขอบคุณที่อยู่กับช่องเรามายาวนานอ่ะตั้งแต่ TREASURE ก่อน TREASURE debut ยันมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่ตามเรามาตั้งแต่ reaction คลิปแรกนะครับเมื่อเพลง ไอ จี วัน นะครับก็ปีกี่ปีอะสี่ปี
สามปีสี่ปี
สามสี่ปีสาม ปี สี่ ปีนะครับทุกคนก็ขอขอบคุณมากนะครับวันนี้ก็ทำการเริ่ม reaction เลยนะครับทุกคนหนึ่งสองสามไปชมกันเลย
สองสาม
이제 그만하자, 아들.
뭐야?
หรือพ่อมาช่วย
진짜 하루토 너야?
ไม่ช่วยแล้วแหละจำไม่ได้แหละจำได้แหละว่าหันมาตาสีขนาดนั้นสีม่วงหรือสีฟ้า
ฟ้า มั้ง
맞아.내 가
บอกเลยอ่ะ
귀신이야.
야, 왜 나한테 말 안 했어? 왜?
준규야.
อุ้ยร้องไห้เลยอ่ะ
왜?도대 체 왜? 왜 너가 귀신인 건데?
미안해. 정말 미안해.
아씨, 네가 어떻게 여기 온 이유가 뭐야? 왜 하 필 우 리 반이 냐고!
นี่มันคือที่ของฮารุโตะ
อืม
ได้ไหม
เหมือนจะส่งจิตพ่อมาบอกได้ไหมอ๋อมันจะแค่พ่อ
เกลียดการโฆษณาตรงนี้อ่ะมันกำลังจะพีคเลยอ่ะ
เออ ขัดมูดสุด
ไป
사실 난 십 년 전에 이 반 학생이었어. 하지만
อ
อืม
ื
어렸 을 때부터 몸이 약했고
ม อยากมาเรียนแน่ๆเลยอ่ะ
그 증세 가 갈 수록 심해지면 서
ไม่ได้เป็นวิญญาณอาฆาต
อืม
학교에 있는 날보 다
feel Another อ่ะเอ้ยไม่ใช่ feel อนุฮานะจริงๆ
병 원에 있는 날들이 더 많았어. 남 들처럼 평범한 학교 생활 한 번 못 해보 고
เนาะ หุยน่ารักมากอ่ะย้อมสีแบบสวยมาก
죽어서 도 하늘로 남 아서 교실을 못 떠나고 있었는데
네, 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 네. 어? 안녕?
อืม
여기 삼 맞지?
ก็ยังไม่บอกรู้อยู่ดีว่าทำไมถึงเห็นนะ
너네 만난 거야.
อืม
앞으로는 절대 무섭게 안 할게. 그러니까 지금처럼 친구로 지내면 안 될까?
อืม Best Forever
역겨 워.
โห
이제 와서 불 쌍한 척 하지 마. 그런다고 네가 저지른 잘못이 없어져?
ทำไมมู
누워있는 백종원 괜찮을 수도 있고.
ใจร้ายขนาดนี้
จริง
내가 그런 줄 알아?
อ๋อก็เพราะว่าทำจองอูเจ็บไง
เออ
야, 그거 지금 믿으라는 거야?
หุยแต่บทร้ายอ่ะ
มาอย่าง จริง มา
반 전체를 속여놓고!
ลายสุด
정한 학생, 그건 비켜요. 아저씨도 한 통속이잖아.
ครูคนนี้รู้ใช่ไหม
뭐야? 다들 왜 이러고 있어? 어, 여기 왜 무슨 일 있으세요?
ยังไม่เห็น
아닙니다.
อืมคิดว่าไม่ใช่
그럼 실례 많았습니다.
ใช่ ชัวร์
아, 예.
จำไม่ได้เหมือนแต่ตอนแรกรู้สึกเหมือนมีครูเห็นนะ
อืม
คนหนึ่ง
야, 얼른 자, 자리 가서 앉아. 어? 집에 가야지.
ตอนแรกนึกว่าจะเฉลยปมนิดนึงก็ไม่เฉลยถ้าเกิดเป็นเนี่ยมีผีอยู่จริงๆอ่ะถ้าหลบเป็นผีจริงๆนะต่อให้เป็นแบบผีดีไม่ดีอะก็โกรธอยู่เพื่อทำให้ผลดีทุกคนแบบนั้นปะโมโหด้วยอุ้ย
아빠가 해줄 수 있는 게 고작 이런 것뿐이네.
อื
อ๋อ
ม
โอเคเข้าใจแล้ว
이렇게라도 우리 아들 한이 풀렸으면.
อืม
สีกุญแจคุมโทนอยู่แล้วโอ้ยแล้วล็อกไว้วันเดียวด้วยคือแบบเปลี่ยนไปหลายปีแล้วอย่างนี้แบบคนอื่นกลับมาเข้ามาโรงเรียนอื่นเอ้ยคนนี้เรียนไปแล้วหลายปีกลับมาก็ยังจะเห็นฮารุโตะอยู่ปะหรือว่าไม่มีใครเห็นเลยยกเว้นรุ่นรุ่น
ไม่รู้
이 런 말 해도 될지 모르겠는데
นี้
ไม่รู้เหมือนกัน
하루토 아깐 조금 불쌍했어. 뭐? 아니, 얼마나 한이 됐으면 그랬을까 싶더라고. 죽어서도 못 떠나고.
그렇 게 생각할 거 없어.
คนดีอ่ะ
그동안 우리가 감싸줄 때마다 뻔뻔하게 가만히 있었다는 거잖아.
난 그게 너무 괘씸해.
그런가?
아, 벌써 까먹었냐? 내 데모 이상한 거 장난쳐놓고 까마귀에 음악실, 중교 봄인형,
นี่ว่าไม่ใช่
อืม
그리고 축제 때까지 보란 듯이 우리를 농락한 거야. 시아 씨랑 짜고.
그건 그러네. 아사히, 너 어떻게 생각해?
ต้องรู้อะไรเนี่ย
また中立。
야, 넌 꼭 중요한 순간에 그러더라. 뭐라는 거야?
아직은 중립이래.
와.
준규야, 루토는 말하지 마.
อืมน่ารักอ่ะ
그래.
ฟิลแฟน
อืม
반장,
อืม
하루토 어떻게 할 거야?
뭘 어떻게 해. 당장 내쫓아야지.
บทร้ายจริง
뭐 다른 수 있어?
아니, 그냥. 암튼 내가 귀신을 봤다는 게 아직도 안 믿겨. 무섭거나 징그러울 줄 알았는데 완전 그냥 사람 같잖아.
괜히 쓸데없는 입 하지 마. 어쨌거나 귀신일 뿐이야.
일종의 지박령 같은데 없앨 수 있는 방법이 있을까?
너가 한번 찾아봐. 너 그런 거 박사잖아.
아, 그래야겠다.
อืม
<laughs>
อืม
들어갈 거야, 말 거야?
미안해. 처음에 너가 귀신으로 몰리게 만든 거.
적어도 사탄은 아닌가 보네. 진짜 안 들어가?
용기가 안 나네.
นี่ว่าเดินตามไป บอกว่าไม่ตาม
아빠. 아니, 왜 나왔어? 그냥 아빠
ช่วยได้เหรอ แล้วคนจะไม่เห็นไหมกวาด
อืม
ลอยเหรอ
ไม่กวาดลอยได้
เขาเรียกว่ามันจะจับไม่ได้ใช่ไหมแบบผีอ่ะ
선 생님,
응.
그때 약속하신 교사 추천서가 곧 필요할 것 같아서요.
อืม
혹시 언제쯤 받을 수 있을까요?
야, 그거는 네가 시끄러운 일을 안 만든다는 가정하에 한 얘기 아니었니?
네?
너 축제 때 그 난리를 피우고 임마 박 정우까지 갔었어.
โอ้ my god นี่จะยิ่งทำให้เกลียดฮารุโตะไหมเนี่ย
아니, 반 장으 로서 그 정도 일도 컨트롤 못하면서도 무슨 놈의 추천서냐?
เฮ้ยแค่นี้เองนะ
อืม
เขานึกว่าพูดจะดีๆซะหน่อย
나가라. 바쁘니까.
ทุยนี่ต้องโกรธแน่เลยอะหนึ่งซิมโบลละหนึ่ง
이게 다 하루토 너 때문이야.
โอ้ my god เครียดละเนี่ย
อ๋อ
퇴마를
บทโคตรส่งอ่ะ
뭐라 고?
ต้องมีคนไม่เห็นด้วยแน่เลยอะ
ไม่ไม่ไม่คิด ไม่คิดว่าจะมาเป็นแบบนี้
악령이 아니야.
크게 상관 있나?
อ่า
어차피 산 사람도 아닌데 그딴 건 하루 빨리 없애버리는 게 나아.
꼭 그렇게까지 해야 돼?
뭐야? 설마 반대라도 한다는 거야?
그렇다면?
그럼 넌 빠져.나 머지는 다 동의하는 거지?
งง เราสามารถไล่คนออกจากห้องได้เลยเหรอถ่ายสวยมากนี่ว่าจงอูไม่อยากไล่นี่ว่าจงอูไม่คิดว่าฮารุโตะทำร้าย
내일 반에서 투표하기로 했어.
หรือว่ารู้ว่าอาจจะโดนทำร้ายจริงๆแต่อาจจะแบบ
루토 를 테 마시킬 건지
ไม่คิดว่าเป็นความผิดที่ตั้งใจ
아니면 받아줄 건 지.
จะตั้งใจทำอ่ะเข้าใจปะ
그 전에 물어보고 싶은 게 있는데. 혹시
หรือว่าจะเป็นแบบ
그날 너 이렇게 만든 거
โหวตเท่ากันครึ่งหนึ่งแล้วอะไรนะ
정말 하루토 짓이야?
จองอูก็มาคนสุดท้าย
เห็นไหมมันลื่นเองแต่ว่าอาจจะแค่ตกใจสิ่งที่ฮาโตะทำไง
อืม
다행이다. 그럼 나랑 지훈이가 루토 손을 들어줘도 될까?
ก็คิดแล้วว่าแบบตกใจแล้วถึงลื่นแต่ว่ายังไงก็ก็เป็นส่งผลอะเข้าใจไหมว่าให้จองอูล้มอะอุ้ยบทจองอูแบบ
ตัวเล็กตัวน้อย
อืมโอ้ เรียกเรียกเรียกชัวร์ อ้าวไม่เรียก งง น่าจะมีบท เฮ้ยกลับมาโหวตปะเนี่ย
하루토 퇴 마에 찬 성하는 사람.
ไม่ใช่แน่
อันนี้คือไม่เห็นด้วย
ๆเห็นด้วย
อ๋อเห็นด้วยที่ให้ฮารุโตะออก
그럼 반대하는 사람.
อุ้ยทำไมต้องขำอ่ะ เท่ากันแน่เลยอ่ะ
อืม
โยโฮ
손 안 든 사람은 뭐야?
기권.
เอา
เฮ้ยมีสละสิทธิ์ด้วยเหรอ
เป็นกลางไง
ไม่ออกเสียงหนึ่ง
표수가 똑 같은데?
อืม
어떡하지? 도대체 왜 반대를 하는 거야? 하루토가 우리한테 피해준 것도 없잖아. 없긴 왜 없어? 하루토 아니었으면 내 진짜. 정우야!
โอ้จริงด้วย นี่ว่าเลือกว่าอุ้ยคิดไม่ออก
มาแบบพระเอก ไม่เห็นด้วย
โย
진심이냐? 왜? 하루토가 너 다치겠잖아. 결과 난 거 같네.
เชิญหนึ่งเชิญเข้ามาหนึ่ง เฮ้ยทำไมต้องให้โดยองแบบจอมเอ้ยทำไมต้องให้โดยองออกมาบทลายๆด้วยเนี่ย จริงถ้าเกิด ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องพ่ออะ น่าจะไม่มีอะไรเลยอะแล้ว
อืม
พอพ่อเลยอะ
저 먼저 들어가 보겠습니다.
아유, 부럽네.
นี่ว่าต้องกำลังจะเขียนให้แน่ๆเลย
내가 오랜 만에 왔더 니 처리할 게 한 트럭인데.
แล้วต้องมีมาโวยวายปะเนี่ย
힘내 세요. 화이팅!
아, 놀리는 거야, 뭐야?
ต้องมีดราม่าอีกนิดนึง
가요.
어, 잠깐만요, 이 선생.
เฮ้ย
그 저 사고 나던 날 그 삼월 모의고사 성적표 누락됐다는 거예요.
아, 아, 그때 바로 다시 확인해 봤는데 누락된 거 하나도 없었어요.
아이, 없기는. 그 아무리 찾아봐도 하루토 게 없는데.
ก็นี่ไงถึงได้งงว่าทำไมถึงเห็นฮารุโตะงงไงก็บอกแล้วว่าครู
하루토가 누구예요?
아, 우리 반 학.
เห็น
이배역. 네. 음. 어, 최현석. 네. 자, 음,
선생님, 얘 안 부르셨는데요?
응? 이름 뭔데? 하루토요.
ทำไมครูเห็นอ่ะ
중선고로 승모.
หรือเพราะเป็นแค่ครูประจำชั้นเลยเห็น
หรือเพราะว่า
아니에요. 네, 들어가요.
เพื่อนเป็นคนบอกว่ามีอีกคนหนึ่ง
อ่ะทำไมคนอื่นไม่ไม่บอกคนอื่นก็มาคุมสอบมาคุมเสิร์ฟ
뭐야 이거? 하루토, 하루토.
คนนี้ไม่เห็น
어디서 많이 들어봤는데.
อ้าย
아, 그 래.
เพื่อนกันปะเนี่ย
걔도 하루토였지?
หรือว่าเขาอาจจะจำได้หรือเปล่า
아, 왜 걔 있잖 아.
ไม่อาจจะเป็นเพื่อนของฮารุโตะไงเพราะแบบ
종민 이랑
อ๋อ
내학생이었을 때
ฮารุโตะอยู่มานานแล้วนะ
아, 기억 못 하는구나.
แล้วก็กลับมาสอนไงถึงบอกว่าคนรุ่นอื่นจะเห็นฮารุโตะไหม
저기 학기 초 에
อืม
애 아파갖고 학교 며칠 못 다니다가 죽었거든.
아니, 그런 애가 있었어요?
저기 캐비넷에 공부 한번 찾아봐. 어디 생기고 있을걸?
เพราะครูดูยังเป็นหนุ่มอยู่ด้วยนะนี่ขนลุกอะไม่รู้รู้สึกขนลุกอะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอะคือแบบนี่ไงใช่แน่
그 뭐야?걔 가 귀 신이라도 된다는 거야?
ร้ายเหรอ นี่มันแบบส่งผลมาตั้งนานแล้วหรือเปล่าแบบค้นหามันก็ตั้งนานแล้วหรือเปล่าแต่ว่าไม่ไม่โป๊ะอะเอ้าทำไมคุณจะร้ายเหรอ
ร่วมมือกันแน่เลยอะ
너 똑바로 말해.
ชัวร์
축제날 박정우 다친 거, 반 애들이 귀신 봤다고 난리 친 거 그거
ไม่ก็
하루토랑 관련 있어?
อุ้ย เฮ้ยครูร้ายเฉย แอบพีนะครูร้ายมากเนี่ยเดี๋ยวไม่ร้าย หยิบได้เหรอ
ไม่เป็นสิ่งของเลย
너 뭐 냐?
ไม่แบบถ้าเกิดเป็นผีมันน่าจะจับ
십 년 전에 죽은 네가 여기 왜 있어?
ที่เกาหลีเวลากวนน่ากลัวมากเลยอะ
선생 님?
จริง
입 닥쳐 새끼야. 나 다 기억났으니까.
เพื่อนกันแน่
네가 여기 왜 있는지 어떻게 있는 건지 그것까지는 내가 알 바 아니고 당장 내 눈앞에서 꺼져.
หรือเปล่า
꺼져 이 새끼야. 꺼지라 고 이 새끼 야.
จับได้อีก
꺼져 이 귀신 새끼야. 안 꺼져? 아, 야, 너네도 알고 있었어? 알고 있었냐고 이 새끼들아. 이 새끼들 진짜. 너네 잘 들어. 오늘부터 우리 반에 하루토라는 애는 없어.
จบแล้วนะครับทุกคนแต่มีความรู้สึกนิดนึงว่าแบบทำไมถึงต้องเกลียดฮารุโตะขนาดเนี้ยเพราะมันยังไม่ได้เฉลยปมเลยว่าครูทำไมครูถึงโกรธฮารุโตะขนาดนี้ถ้าเกิดไม่มีอะไรเฉลยแล้วอยู่ดีครูโกรธขนาดนี้คือแบบเกินไปอ่ะเหมือนครูไทยอ่ะ
อืม อันนี้คิดว่าต้องเป็นครูต้องเคยเป็นกลุ่มกลุ่มนักเรียนเกเรและฮารุโตะก็ต้องสั่งสอนนักเรียนเกเรคนนี้
เพื่อน โหขนาดนั้นนะ
แล้วเสร็จแล้วก็คนนี้ก็กลายเป็นครูแล้วกลับมาที่นี่
อืม
แล้วก็เลยโกรธฮารุโตะไม่รู้
ต้องมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่แบบว่า
อืม
ปีนั้นที่ฮารุโตะป่วยตายหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าสักปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม ใช่ หรือเปล่า
เมื่อกี้ขออภัยนะครับก็เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วเราจำไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้องได้ทำการแบตหมดไปนะครับทุกคนเราตูจำได้ว่าตูกำลังจะพูดอะไรสักอย่างแล้วมันก็ตัดไปนะครับทุกคนก็ คิดไม่ออกแล้วทูไงแต่ว่า อี พี นี้ถือว่าประทับใจในการใน
อืม
acting ของแต่ละคนมากเพราะว่า
ใช่
มันดูเครียดจริงทำให้เราแบบรู้สึกเครียดได้
อืม ยิ่งครูมาปะทุขั้นคนสุดท้าย
เออยิ่ง ครูเล่นดีมากแบบว่า
กลัวจริงอ่ะ
โกรธจริงอะ
กลัว
ทำลายข้าวของอะ
กลัวกลัว
<laughs> ถ้ามีครูอย่างนี้ก็คือ
กลัว
ไม่อยากเรียนซึ่งเคยเจอไหมเคยครูแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแต่ว่า
อืม
อี พี นี้ชอบมากๆเลยน่าจะเป็น อี พี ที่รู้สึกชอบที่สุดตั้งแต่ดูมาองค์รวมมันแบบครบอะเนาะ
อืมเริ่มขยาย
มันมีเออเริ่มเคเริ่มคลายปมแต่ก็แบบมีปมอื่นอีกว่าครูมาจากไหนอีกแล้วอะไรแบบนี้ตอนนี้สนุกมากก็จบกับไปกับการ
เริ่มคลายปม อืม
reaction นะครับทุกคนก็ถ้าเกิดตูนกับบาพูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่ามีอะไรที่แบบทุกคนไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ที่นี่นะครับทุกคนก็วันนี้ตูนขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย